กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็มาพบกับเซลล์ต้นอีซูซุในชุดลำลองกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดครับทุกๆท่านแต่ว่ามันมีอยู่คันหนึ่งที่ผมแจ้งทุกท่านอยู่ว่า ผมลงในรูปภาพนะว่าอยากรีวิวคันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสเต็ปที่วัยรุ่นหลายๆคนชอบแต่บางคนก็ เอารถไปใช้งานนะครับก็ไม่กล้าทำทรงนี้แต่ถ้าใครที่แบบใช้งานแบบแต่งซิ่งจริงเนี่ยทรงนี้สวยมากนะครับผมก็เลยจะพาทุกๆท่านเนี่ย มาดูคันนี้แล้วต้องบอกว่าคันนี้ที่ลูกค้าไปแต่งนะก็สุดอีกอย่างหนึ่งเพราะลูกค้าซื้อเป็นตัว Z ไปเลยนะครับเป็นตัวท็อปเลย ซึ่งถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยก็จะมีตัว S เริ่มต้น LDA เนาะแล้วก็ตัวท็อปสุดที่เป็นตัว Z นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูรถกันแล้วก็ไปดูราคากันด้วยว่าเจ้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับมีสีอะไรให้เราบ้างครับ นี่ครับสำหรับราคานะครับตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยตัว Z อยู่ราคา 735,000 เห็นไหมนะจะเป็นราคา 735,000 มีให้เลือก3สีครับบอลเงินดำขาว สีขาวเนี่ยจะเป็นราคาตัวนี้เลยนะแต่ถ้าเป็นสีบอลเงินหรือสีดำครับก็จะต้องบวกราคาเพิ่มไปอีก 7,000 นะครับก็รถวันนี้เตรียมไว้แล้ว นี่นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ให้ดูทรงแบบ นี่ให้ดูทรงแบบนี้ก่อน ก็ถ้าเราสังเกตตรงนี้ครับก็สไตล์เขาก็น่าจะเชิดๆนิดนึง ไม่รู้ไปโกรธใครมาหรือเปล่านะหน้าเชิดมาเลยนะ ก็ คันนี้เป็นสีขาวนะครับถ้าเป็นชื่อสีขาวก็ขาวไซบีเรียนนะครับแต่เป็นสีขาวนี่แหละนะ ตัว Z นะครับ ก็อย่างที่เคยเปรียบเทียบ LDA กับตัว Z ให้ดูนะครับเราจะรู้ได้ไงว่า ตัวไหนเป็นตัว Z ครับถ้าดูจากด้านหน้าก็ไฟตัดหมอกเลยครับเป็น LED นะสำหรับตัว Z เนี่ย นะครับที่เขาให้มานะครับก็จะมีกระจังหน้าชุบโครเมียม นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับมีไฟ Daylight อยู่ด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับแบบนี้ แล้วก็ ล้อแม็กคันนี้นะครับที่เราใส่นะครับที่ลูกค้าใส่ดีกว่านะครับเพราะอันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองแล้วเรานำรถไปใส่ให้ นะครับล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อแม็ก Lenso แท้นะครับลาย D1 FC นะนี่เห็นไหม Project D Lenso นะครับ D1 FC นะครับก็คันนี้นะครับเป็นแม็ก6ออก5คือ Lenso มันก็มี D1 SF SL อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะแล้วแต่ลาย นะครับแล้วก็คันนี้นะครับจะใส่เป็นยาง บาง นะครับ ใส่เป็นยางบางเดี๋ยวผมหาซีรีส์ยางก่อน นี่ นี่ เห็นไหม265 35 18นะครับ ใส่น็อตน้ำเงินนะครับเป็นอะแดปเตอร์แปลง6ออก5แล้วก็มีฝาครอบปั๊มเบรกสีแดง นะครับในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ย โหลดอยู่ นิ้วครึ่งนะครับด้านหน้า หน้าก็เลยจะเชิดนิดๆนะครับ นะ ส่วน นะครับด้านหลัง นะครับด้านหลังคันนี้นะครับก็จะเป็นแม็ก กว้าง10ครึ่งนะครับแต่ว่าออฟตรงเนี้ยที่เป็นขอบอะลึกมาก นะครับลึกมากเลยนะครับ ข้างหลังเนี่ย โหลดอะ4นิ้ว ใช้ยาง295เลยนะครับนี่ ดู ยาง295/35ขอบ18ก็ต้องบอกว่าเป็นยางกว้างพิเศษเลยครับ นะครับแล้วก็คันนี้ข้างหลังอะโหลด4นิ้วนะครับการโหลดของข้างหลังก็เป็นการ ใส่กล่องโหลด2นิ้วนะครับแล้วก็ดัดแหนบอีก2นิ้ว นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูพอดัดแหนบแล้วเนี่ย ข้างหลังอ่ะมันจะไม่เห็นพวกเขาเรียกว่าอะไรแหนบอะไรพวกนี้ก็จะดูสวยเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ด้านหลัง นี่ ที่บ่งบอกความเป็นตัว Z เลยก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือมีโลโก้ตัว Z อยู่ด้านหลังนะครับไฟท้ายแน่นอนเป็นตัวท็อปก็ต้องเป็น LED นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น LED เหมือนกัน นะครับแบบนี้เลยนะ ชื่อ ถ้าเกิดเรามองจากด้านหลังจริงๆก็จะไม่ค่อยเห็นแหนบนะแต่ว่าอันนี้มันยังติดกันชนท้ายอยู่ นะต้องบอกงี้ก็ผมคิดว่าคันนี้ยังไงเดี๋ยวลูกค้าออกไปนะ ผมคิดว่าลูกค้าต้องไปถอดกันชนท้ายแน่นอนเพราะว่าถ้าเราลองมองดูทรงจากด้านข้าง กันชนท้ายมันจะดูแบบ ถ้าไม่มีมันจะสวยกว่านะในมุมมองผมอะ เนี่ยครับ นี่อันนี้คือทรงจากด้านข้างเลยนะ น่าจะเชิดๆนิดนึงก็คือต้องบอกว่า ปัจจุบันสเต็ปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่วัยรุ่นชอบทำกันเลยนะครับต้องบอกงี้นะ สำหรับสเต็ปนี้ถ้าให้ผมทบทวนอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นโหลดหน้านิ้วครึ่งนะครับหลัง4หน้า1ครึ่งหลัง4นะครับถ้าสเต็ปนี้ใครชอบนะ ข้างหน้าใช้เป็นสตัดปรับเกลียวนะครับส่วนข้างหลังเนี่ย ใช้กล่อง2ดัด2นะครับรวมเป็น4นะ เดี๋ยวผมพาไปดูออปชันตัวนี้เพราะมันเป็นตัว Z ไงตัวท็อปสุด นี่ครับ ตัวฉีดน้ำฝนนะจะมีอยู่ตรงก้านปัดนะครับ แบบนี้โลโก้ Space Cab มีอยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมกับกระจกมองข้างเนี่ยด้านบนนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกซื้อสีอะไรแต่ตัวด้านล่างที่เป็นฐานเนี่ยจะเป็นสีดำทุกรุ่น นะครับ มือเปิดตัวนี้จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับจะมีสัญญาณการขโมย นะมีสัญญาณการขโมยแบบนี้เลยนะครับเปิดเข้ามาด้านในก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันที่กำลังตกแต่งอยู่พอดีผมเข้ามาผมก็เลยเอามา ถ่ายคลิปก่อนแต่ว่า อันนี้มันเลอะคราบน้ำนิดนึงเดี๋ยวต้องทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งครับพอดียังติดฟิล์มไม่เสร็จ เนาะตัว Z เนี่ยก็จะมีพวกหุ้มหนัง นะครับในส่วนของ ที่วางแขนเท้าแขนนะเป็น soft touch บุนุ่มนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำ piano black นะครับมีกระจกไฟฟ้าขึ้นลง auto ฝั่งคนขับนะครับมีตัวพับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับมุมมองกระจกเนี่ยบานซ้ายบานขวาเป็นไฟฟ้านะครับ ส่วนเบาะนะครับตัวนี้แน่นอนครับพอเป็นตัว Z นะครับเราจะได้เบาะหนังมา นี่ เห็นไหม นะครับจะเป็นเบาะหนังแบบนี้ นี่ก็มีการเดินด้ายสีขาวมาให้ก็ข้อดีของเบาะหนังนะครับดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับไม่มีกลิ่นอับนะครับเนี่ยข้อดีเลยลงแว็กก็เงาแต่ลื่น <laughs> นะเหมือนสมัยอะไรเขาเรียกว่าอะไรครับตอนเรียนมัธยมใช่ไหม มอไซค์นี่เบาะต้องแบบว่าลื่นๆลงแว็กเวลาสาวก็เบรกบ่อยๆเงี้ยมันก็จะลื่นมาติดหลังนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตามภาษาวัยรุ่นนะ โอเค ตัวนี้นะครับก็จะมีกระจก ไม่ใช่กระจกโทษทีครับไฟหน้านะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นี่ข้างล่างก็เป็นตำแหน่งเปิดปิดฝาถังน้ำมันเปิดปิดกระโปรงรถนะครับเปิดอย่างเดียวไม่ได้ปิดนะฮะแล้วตัวนี้ก็จะมีระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้นะครับปุ่มเปิดปิดการทำงานอยู่ด้านนี้ นะ สำหรับคอนโซลต่างๆนะครับตัวนี้นะจะเป็น หุ้มหนังเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับ พวงมาลัยก็เช่นกันนะครับรุ่นนี้ถ้าเราซื้อในเกรดตัว Z เนี่ยเราจะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังถึงแม้ว่าท่านจะซื้อเป็น cab ก็ตามและอย่างอ่ะ คันนี้ก็เป็น cab ตัวเตี้ยแต่ก็ได้พวกระบบป้องกันการลื่นไถลอะไรมาครบเลยเพราะว่าเขาจะใส่มาในเกรดตัว Z ซึ่งตอนนี้ในตัวรถ 2020 เขาจะไม่ได้แบ่งแยกแล้วว่า ต่อให้เป็นตัว Z จะใส่ระบบป้องกันการลื่นไถลมาเฉพาะตัว 4 ประตูหรือตัวยกสูงอย่างตอนนี้ถ้าเป็นเกรดตัว Z ท่านได้แบบนี้หมดเลย นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมี cruise control มาให้นี่อยู่ตรงด้านขวาของพวงมาลัยเนาะด้านซ้ายเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะได้เป็นจอนะครับจอ 7 นิ้ว นะระบบแอร์จะเป็นแบบด้านล่างจอ 7 นิ้วตัวนี้ก็มาพร้อมกล้องมองถอยหลังเช่นเดียวกันนะครับเวลาที่เราถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีเส้นกะระยะบอกให้ นะครับแล้วก็คันเกียร์นะครับก็นี่สวยงามครับดีไซน์ตัดวัสดุสีบรอนซ์เงินสีดำ piano black เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกจะมีปุ่มควบคุมช่วยลงทางลาดชันให้เห็นไหม นี่สีขาวๆตรงนี้ครับ นี่นะฮะแล้วก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 นะครับ6เกียร์ เนาะ150แรงม้าแรงบิด350นิวตันเมตร นะครับประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังแต่คันนี้ต้องบอกยังไม่ได้แต่งนะครับยังไม่ได้ตกแต่งเลยนะ เอ้ยตกแต่งแล้วแต่ยังไม่เสร็จโอ้วันนี้ นี่ข้างหลังก็ใส่เบาะแคปอะไรให้เรียบร้อย นะครับ คือเดี๋ยวผมเปิดเบาะให้ดูเลยดีกว่า คือต้องบอกว่าถ้าใครเนี่ยชอบแบบความเป็นแบบออปชั่นนิดนึงเนาะแล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายสวยแบบโรงงานคือเบาะหนังนะครับมันสวยแน่นอนนะครับถ้ามาจากโรงงานแล้วก็ด้วยคุณภาพวัสดุก็ใช้เป็นหนังแท้นะครับ แล้วก็เย็บเงี้ยครับมันก็เข้ารูปพอดี นะ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งคนนั่งบ้าง นี่ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งคนนั่งเนาะแน่นอนครับฝั่งซ้ายเป็นยังฝั่งขวาเป็นไงฝั่งซ้ายก็จะเป็นอย่างนั้นในเรื่องของวัสดุเนาะการบุนุ่มอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับเก๊ะนะครับใส่ของ นี่ นะครับมีให้นะครับที่เป็นช่องเก็บของอำนวยความสะดวกสบายนะแล้วก็ นี่ครับ สำหรับ สุภาพสตรีนะครับชอบสิ่งนี้แน่นอนนะครับก็คือตัวที่บังแดดนี่ผมกำลังเปิดให้ดู ตัวนี้นะครับจะมีกระจกแล้วก็มีไฟนะครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่แบบชอบแต่งหน้าในรถรีบๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบติดงานเช้านะงานแต่งงานบวชนะครับรีบๆก็ นะครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยอะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบ ABS สัญญาณการขโมยครับแน่นอนรุ่นนี้มีมาให้ทั้งหมด นะครับระบบกระจายแรงเบรกแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้จะมีมาให้นะครับก็ถือว่าออปชันเนี่ยมาครบเลยทีเดียวนะ สวยด้วยนะครับแล้วก็เน้นเรื่องออปชันความปลอดภัยการดูแลง่ายในเรื่องของภายในที่เป็นเบาะหนังด้วยก็ถือว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า หลายๆท่านอ่ะบางทีแบบว่าเอารถไปใช้งานก็ถามผมแบบว่า รุ่นนี้มีเบาะหนังอะไรไหมอะไรไหมเงี้ยก็ถ้าอยากได้เบาะหนังก็ต้องมาเล่นตัวนี้เลยถ้าเราไม่อยากไปเพิ่มเองข้างนอกเนาะเพราะว่า มันได้ออปชั่นหลายๆอย่างเข้ามานะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็จะพามาหลักๆก็จะพามาดู เนี่ยแหละครับสเต็ปซิ่งการโหลดของคันนี้เนาะ สวยนะฮะอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการยื่นของล้อแม็ก ยื่นแน่นอนครับ ดู นะครับข้างหน้าผมว่าน่าจะมีนิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับส่วนข้างหลัง นี่ครับเดี๋ยวพาไปดู ดูจากด้านหลังดีกว่าน่าจะชัดกว่า ด้านหลังเนี่ยผมว่าน่าจะมีประมาณสัก2นิ้ว2นิ้วครึ่งอ่ะ ฝ่ามือผมเลยอ่ะ เนี่ย ประมาณนี้แหละครับเนาะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่าใครที่อยากให้ผมทำคลิปรีวิวอันไหนก็ผมจะพยายามทำให้ทุกคลิปนะครับแล้วก็ อย่างรถบางรุ่นเนี่ยที่หาดูยากๆเนี่ยผมก็ต้องรอรถมาถึงเหมือนกันนะถึงจะทำรีวิวให้ดูได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ